เพลงแปลกๆ ไปไหม เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม ตอนนี้กับช่อง DEWARMY 467เช่นเคยผมนะ ไม่ได้เล่นกันนานเลยกับเกม Panzer War ผมนะกับ อัปเดตใหม่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ใช่อัปเดตใหม่ครับผมกับ mod ครับผมนะ mod รถถังครับผม อันนี้ไม่ใช่รถถังนะรถจรวดแล้วผมนะ ชื่อรถจรวดคือ ML เอ้ยตุ้ย MRLS ครับผมนะ เป็นรถจรวดพิสัยไกลของกองทัพสหรัฐครับผมนะ ใช่ปะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถจรวดครับผมนะรถจรวดน่าจะเป็นของสหรัฐในอะไรคราวนี้มันคุ้นๆอยู่ครับผมนะ อันนี้อะไรไม่ได้ไม่เกี่ยวผม เพลงที่เห็นก็คืออาจจะเป็น mod หรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะเพราะผมลงเยอะมาก เนี่ยที่เห็นคือ mod ทั้งนั้นเลยครับผม ลงมาเยอะมาก เอาละครับผมไม่ได้เล่นกันนานก็ระบบเกมก็เปลี่ยนไปเยอะเลยครับผมนะ ก่อนที่ผมจะเข้าไปเล่นนะผมตามสไตล์เราจะเข้าไปสู่ช่วงความรู้ครับผมนะ ช่วงสาระครับผมนะว่ารถคันนี้เนี่ยมัน ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับผมนะ ไปตัดเข้าสู่ช่วงสาระกันดีกว่าผม
M270 Multiple Launch Rocket System หรือชื่อย่อ M270 MLRS เป็นตัวยิงจรวดติดอาวุธปืนใหญ่ประเภทจรวดตั้งแต่ M270 แรกถูกส่งไปยังกองทัพสหรัฐในปี 1983 MLRS ได้รับการรับรองจากหลาย ๆ ประเทศในนาโต ระบบ 1300 M270 บางระบบได้ผลิตในสหรัฐอเมริกา และในยุโรปพร้อมกับจรวดมากกว่า 700,000 ระบบ การผลิต M270 สิ้นสุดในปี 2003 เมื่อชุดสุดท้ายถูกส่งไปยังกองทัพอียิปต์ ในช่วงต้นทศวรรษ 1970 สหภาพโซเวียตมีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนเกี่ยวกับกองกำลังสหรัฐและนาโตในแง่ของปืนใหญ่จรวดกลยุทธ์การทิ้งระเบิดของโซเวียต โดย MRLS ที่บรรทุกบนรถบรรทุกจำนวนมาก เช่น BM-21 จะทำให้พื้นที่เป้าหมายเต็มไปด้วยจรวดจำนวนนับพัน ทำให้มั่นใจว่าบางคนจะโจมตีเป้าหมายเฉพาะขณะส่งผลกระทบทางจิตวิทยา ในทางตรงกันข้ามสหรัฐ ได้รับการสนับสนุนปืนใหญ่เพื่อความถูกต้องและการอนุรักษ์กระสุนปืนไฟไหม้พื้นที่ จรวดและพื้นและผลที่ตามมาก็ถูกทิ้งไว้กับปืนใหญ่จรวดสงครามโลกครั้งที่2จำนวนเล็กน้อย ความคิดนี้เริ่มเปลี่ยนไปตามสงครามถือศีล 2516 ซึ่งเห็นอัตราการสูญเสียสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากด้านหลัง พื้นที่อาวุธเช่นขีปนาวุธอากาศสู่พื้นอากาศ SAM เช่นเดียวกับกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพของอิสราเอล เว็บไซต์ดังกล่าวด้วย MLRS สิ่งนี้รวมกับการตระหนักว่าประสบการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นในระดับที่กว้างขึ้น ในกรณีที่เกิดสงครามในยุโรปในเดือนมีนาคมปี 1970 กองทัพสหรัฐได้เขียนข้อกำหนดสำหรับเครื่องยิงจรวดใหม่ที่เรียกว่า General Support Rocket System หรือ GSRS มันจะถูกใช้เพื่อต่อสู้กับการป้องกันทางอากาศของข้าศึก และการยิงต่อต้านการปลดปล่อยหน่วยปืนใหญ่ เพื่อให้การสนับสนุนอย่างใกล้ชิดสำหรับกองกำลังภาคพื้นดินพันธมิตรของนาโต้รวมถึงสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศสและเยอรมนีตะวันตกกำลังปรึกษาโครงการและเนื่องจากพวกเขาได้มองหาการสร้างระบบที่คล้ายกันอย่างอิสระแล้ว ชื่อของพวกเขาเปลี่ยน GSRS เป็น MLRS การพัฒนาเริ่มขึ้นในเดือนกันยายน พ.ศ. 2520 โดย Boeing และ Ball Aerospace และมีการส่งมอบแบบจำลองการผลิตครั้งแรกในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2525 M270 รุ่นแรกได้เริ่มดำเนินการในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2526 และหน่วยแรกถูกส่งไปยังเยอรมนีตะวันตกในเดือนกันยายน MLRS ได้รับการพัฒนาร่วมกันโดยสหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา เยอรมนีตะวันตก ฝรั่งเศส และอิตาลี พัฒนาจากระบบสนับสนุนจรวดทั่วไป GSRS รุ่นเก่า ระบบอาวุธ M270 MLRS เป็นที่รู้จักกันในชื่อ M270 MLRS Self Propelled Loader Launcher SPLL ประกอบด้วย 3 ระบบย่อหลัก M269 Loader Launcher Module LLM ซึ่งเป็นที่ตั้งของระบบควบคุมอัคคีภัยแบบอิเล็กทรอนิกส์ M993 เป็นอนุพันธ์ของเชสซียานพาหนะของแบรดลีย์ หลักคำสอนสงครามเย็นสำหรับ M270 นั้นสำหรับยานพาหนะที่จะกระจายออกเป็นรายบุคคลและซ่อนตัวจนกว่าจะมีความจำเป็นจากนั้นย้ายไปยังตำแหน่งการยิงและยิงจรวดของพวกเขาทันที ย้ายไปยังจุดโหลดใหม่ จากนั้นย้ายไปยังตำแหน่งซ่อนตัวใหม่ จุดกลยุทธ์การยิงและหลบหนีเหล่านี้ได้รับการวางแผนเพื่อหลีกเลี่ยงความอ่อนแอต่อการยิงตอบโต้ของโซเวียต M270 1 ยิง 12 M26 จรวดจะลดลง 7,728 บอมเล็ตและ 1 MLRS ยิง 108 จรวดมีอาวุธเทียบเท่ากับ 33 กองพันของปืนใหญ่ ระบบสามารถยิงจรวดหรือขีปนาวุธ ATMMS MGM 140 ซึ่งมีอยู่ในฝักที่เปลี่ยนได้ แต่ละฝักเปลี่ยนบรรจุจรวดมาตรฐาน 6 ตัว หรือขีปนาวุธ ATACMS จรวดนำวิถีหนึ่งตัวไม่สามารถผสมสองประเภทได้ LMM สามารถเก็บได้2ครั้งต่อครั้ง ซึ่งโหลดด้วยมือโดยใช้ระบบกว้านแบบรวม จรวดทั้ง 12 ลูก หรือขีปนาวุธ ATACMS 2 ลูกสามารถยิงได้ในไม่กี่นาที ผู้ปล่อยจรวด 12 ตัวสามารถยิงจรวดครอบคลุมพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตร ด้วยเหตุผลนี้ MLRS บางครั้งเรียกว่าระบบกำจัดตารางสี่เหลี่ยม แผนที่เมตริกมักจะแบ่งออกเป็นกริด 1 กม. และหรืออย่างไม่เป็นทางการในหมู่พนักงานปืนใหญ่ในฐานะนิ้วแห่งพระเจ้า เนื่องจากตัวเลขใช้งานครั้งเดียวสามารถฆ่าเชื้อทั้งตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งมีขนาดเท่ากับปลายนิ้วบนแผนที่ทั่วไปกลุ่มของ MLRS ทั่วไปประกอบด้วยรถ M270 3 คันต่อการยิงทั้ง 12 จรวด ด้วยจรวดที่บรรจุ 644 M77 ลูก ระเบิดทั้งตัวจะลดลง 23,184 ลูกในพื้นที่เป้าหมายอย่างไรก็ตาม ด้วยอัตราร้อยละ 2 คนที่จะทิ้งระเบิดประมาณ 400 ตัว ที่จะกระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่ ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อกองทัพและพลเรือนที่เป็นมิตร ในปี 2549 MLRS ได้รับการยกระดับเป็นไฟนำทางรอบการทดสอบระยะที่ 1 ของการรวมรอบนำ XM31 เสร็จสมบูรณ์ตามตารางเร่งในเดือนมีนาคม 2549 เนื่องจากต้องการแถลงการณ์อย่างเร่งด่วนทำให้การรวบรวมนำถูกนำไปใช้อย่างรวดเร็ว และนำไปใช้ในการปฏิบัติในอิรัก ล็อกฮีดมาร์ตินยังได้รับสัญญาในการแปลงจรวด M30 DPICM GMLRS ที่มีอยู่ให้เป็นตัวแปรรวม XM31 M31 GMLRS Unitary Rocket เปลี่ยนเป็น M270 ให้เป็นระบบปืนอัตราจรเป้าหมาย เป็นครั้งแรกเนื่องจากการแนะนำทาง GPS และหัวรบสูงที่ระเบิดได้ 200 ปอนด์หรือ 99 กิโลกรัม M31 สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ มันมีโอกาสเสียหายน้อยกว่าในขณะที่ต้องการยิงจรวดน้อยลงลดความต้องการด้านโลจิสติกส์ หัวรบแบบรวมยังทำให้ MLRS สามารถใช้ในสภาพแวดล้อมของเมือง M31 มีฟิวส์2โหมด พร้อมด้วยการจุดระเบิดตัว และการหน่วงเวลาเพื่อเอาชนะเป้าหมายที่นุ่มนวลและบังเกอร์เสริมบางๆ ตามลำดับด้วย M31A1 ที่อัปเกรดพร้อมกับฟิวส์หลายโหมด เพิ่มโหมด Airburst กำลังใกล้เคียงสำหรับใช้กับบุคลากรในที่เปิด โหมดความใกล้ชิดสามารถตั้งค่าได้ 3 หรือ 10 เมตร 9.8 หรือ 32.8 ฟุต ของการระเบิดฮอป GMLRS มีช่วงการสู้รบชั้นต่ำ 15 กิโลเมตร หรือ 9.3 ไมล์ และสามารถยิงเป้าหมายออกไปได้ 70 กิโลเมตร หรือ 43 ไมล์ ส่งผลกระทบอย่างรวดเร็ว เมื่อนำไปใช้งานครั้งแรกกับกองทัพสหรัฐ MLRS นั้นถูกใช้ในกองพันผสมประกอบด้วยปืนใหญ่ 2 กระบอก หรือปืนครก และปืนใหญ่ MLRS SPLLS โหลดหรือขับเคลื่อนด้วยตนเอง ปฏิบัติงานกองพันที่ 3 กองพันทหารปืนใหญ่สนามที่ 6 กองทหารราบที่ 1 ใน 2525 ครั้งแรกหรือทุก MLRS หน่วยปฏิบัติการอินทรีที่ 6 กองพันที่ 6 กองพันทหารปืนใหญ่สนามที่ 27 กองพันที่ 6 และ 27 ปืนใหญ่สนามถูกเปิดใช้งานเป็นกองทัพแรกของระบบส่งจรวด MLRS กองพันที่ 1 ตุลาคม 2527 และกลายเป็นที่รู้จักในฐานะความภาคภูมิใจจรวด ในเดือนมีนาคม 2533 หน่วยดังกล่าวได้ถูกนำไปใช้กับไวท์แซนด์มิสไซพิสัย นิวเม็กซิโก เพื่อดำเนินการทดสอบเบื้องต้น และประเมินผลระบบขีปนาวุธทางยุทธวิธีกองทัพบก ความสำเร็จของการทดสอบทำให้กองทัพมีความแม่นยำในการยิงสนับสนุนระยะไกล ในวันที่ 2 กันยายน 2533 กองพันที่ 6 และ 27 สนามยิงปืนใหญ่นำไปใช้กับซาอุดีอาระเบีย เพื่อสนับสนุนกิจการทะเลทรายโล่ หน่วยปืนใหญ่กองพลทหารอากาศที่ 18 ได้รับมอบหมายให้มีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศซาอุดีอาระเบีย เมื่อ Desert Shield กลายเป็นพายุทะเลทรายกองพันเป็นหน่วยปืนใหญ่สนามสหรัฐคนแรกที่ยิงเข้าสู่คูเวตตลอดเส้นทางของสงครามกองพันที่ 6 กองพันทหารปืนใหญ่สนามที่ 27 จัดให้มีการยิงจรวดและขีปนาวุธที่รวดเร็วและแม่นยำสำหรับกองทหารสหรัฐทั้งสองใน โรงละครกองบิน 82 กองพลยานเกราะที่ 6 ของฝรั่งเศสชุดที่ 1 ชุดที่ 1 กองบินที่ 101 และกองทหารราบที่ 24 กองยานยนต์ ปืนใหญ่สนาม 92 MLRS ถูกนำไปใช้กับสงครามอ่าวในปี 1990 จาก FT Wood Texas 3/27 TH ฟ้า MLRS ออกจากป้อมแบล็กนำไปใช้ในการสนับสนุนกิจการทะเลทรายโล่ในสิงหาคม 2533 A/21 สนามยิงปืนใหญ่ MLRS 1 กองทหารม้าปืนใหญ่ที่ 1 นำไปใช้ในการสนับสนุนกิจการทะเลทรายโล่ในกันยายน 2533 ในธันวาคม 2533 ปืนใหญ่สนาม A40 TS MLRS ปืนหุ้มเกราะกองพลที่ 3 ฮานัว 1/27 TH ฟ้า MLRS ส่วนหนึ่งของ 41 ปืนใหญ่สนามกองพล บัมเบฮาเซนและ 4/27 TH ฟ้า MLRS เวอร์ติน นำไปใช้ในการปฏิบัติการโล่ทะเลทรายจากฐานทัพเยอรมนี และปืนใหญ่สนาม 1/158 TH จากหน่วยรักษาความปลอดภัยแห่งชาติของกองทัพ โอคลาโฮมาในเดือนมกราคม 2534 ปืนกล 89 MLRS ถูกนำไปใช้ในช่วงปฏิบัติการพายุทะเลทราย การใช้งานครั้งแรกคือวันที่ 18 มกราคม 2534 เมื่อกองพันที่ 6 ปืนใหญ่สนามที่ 27 ยิงขีปนาวุธ ATACMS 8 ลูกที่ไซต์แซม อิรักในการสู้รบ1ครั้ง MLRS 3 ก้อนยิงจรวด 287 ลูกที่เป้าหมาย 24 จุดแยกกัน ภายในเวลาไม่ถึง 5 นาที จำนวนเงินที่จะได้กองพันทหารปืนใหญ่มากกว่า 1 ชั่วโมง เพื่อยิงในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2534 เปิดตัวที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ภารกิจยิงคืน MLRS 312 ยิงจรวดในภารกิจเดียว เมื่อการดำเนินการภาคพื้นดินเริ่มเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2534 มีการยิงจรวด 414 ครั้งในขณะที่กองกำลัง 7 ของกองทัพสหรัฐ จากการยิงปืนใหญ่ 57,000 นัด ในตอนท้ายของสงคราม 6,000 จรวด MLRS บวกกับ 32 ATACMS การดำเนินการอื่นๆแก้ไข MLRS ได้ถูกนำมาใช้ในการนัดหมายทางทหารมากมาย รวมถึงการบุกอิรักในปี 2546 ในเดือนมีนาคม 2550 กระทรวงกลาโหมอังกฤษตัดสินใจส่งกองทหาร MLRS เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานที่กำลังดำเนินอยู่ ในจังหวัดฮิลแมนทางใต้ของอัฟกานิสถาน พวกเขาจะใช้อาวุธนำทางที่พัฒนาขึ้นใหม่ การใช้งาน GMLRS ครั้งแรกในเกิดขึ้นในเดือนกันยายน 2548 ในอิรักเมื่อจรวด2ลูกถูกยิงที่เทลอัฟฟานานกว่า 50 กิโลเมตร และโจมตีฐานที่มั่นของฝ่ายกบฏสังหารนักสู้ 48 คน ในเดือนเมษายน 2554 จรวด MLRS 2 และ M31 GMLRS ที่ทันสมัยแห่งแรกได้ถูกส่งมอบให้กองกับโรงเรียนปืนใหญ่ของกองทัพเยอรมัน ในอันเดอร์ โอบิสเตียน ของกองทัพเยอรมันดำเนินการจรวด M31 ในระยะ 90 กิโลเมตร
อยู่โควอจริงๆครับผม เราจะมาดู ชนิดกระสุนของคันนี้ดีกว่าครับผม คันนี้เป็นจรวดอัตราจรนะผมนะซึ่งมีกระสุนอยู่2แบบคือกระสุนแบบยิงย้อยผมกับกระสุน ATGM ยิงขึ้นไปแล้วสามารถควบคุมได้ครับผมนะแต่ผมไม่ได้เอามาไม่ได้ติดมาครับผม ATGM โอ้โหเดี๋ยว ไหนค่าศึกครับผม อันนี้เพื่อนเรา แบบนี้ก็กว้างมากเลยนะแต่เสียดายเขายังไม่ได้อัปเดตให้บอทสามารถเป็นคอปเตอร์ได้ผมนะ ยังเสียดายอยู่ครับผม แต่คนทำมอดนี่ก็ทำสวยนะ อันนี้รอยล้อรถหรือรถเราคาสิยาน่าผม โอ้โห P1000 ลาเต้ เรียบร้อย ไอP1000ผมก็โหลดมอดมานะ ว้า โอ้โหอยู่ตรงนี้ จรวดบินเลย โอเค เอามาแค่4 นัดเองอะ จรวดเยอะนะคันนี้ ไปครับผม ดูได้อย่างเท่อะ ดูแบบเฮ้ยมันชอบมากเลยอะ เดี๋ยวให้ดู ATGM ครับผมอ่ะเจอละ จะ เดี๋ยว ยิงไปเลย ATGM ยิงไปไหนของมันวะ โอ้ย นี่ไง ขึ้นที่ไปหามันแล้ว เฮ้ยอย่าลุ่ม เดี๋ยวเห็นเจ้าเบื่อ มียิงปตอด้วยเหรอ ไหนเจอแล้ว ปึ๊บ ข้าศึกอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวดูว่ามันจะติดตามยังไงครับผม นี่ไม่พลาด ไม่พลาดนะผมยิงไม่พลาด โอ้โหโอ้โห เพื่อนมันเก็บแต่ละคันเอาถึงสิ้นสุดแค่ตรงนี้ครับผมนะระยะยิงเรา ในอีกมันจะไหนอีก มองให้ทั่ว อยู่ไหนวะ เอ้าหายไปไหนของมัน นี่ เสียดายถ้ามันสามารถเราสร้างแมปเองได้สร้างแบบ mark ตำแหน่งได้นี่จะดีมากเลยนะ คือเกมเนี่ยตอนนี้มันแบบเกือบสมบูรณ์แล้วผมนะสำหรับผมนะถ้ามันเป็นแบบโหมด sandbox ให้เราสามารถเอามาสร้างเองอะไรได้นะคือมันจะสมบูรณ์มากๆเลยครับผมนะซึ่งมันก็มีแล้วแหละไอ้ Panzer War ฉบับ complete นะผมนะตั้งแต่ต้องเสียเงิน90 93 บาท ใช่ไหมเลี้ยวผ่านหนึ่ง โอ้ยอย่ามาตรงนี้ดิ นี่เนี่ย ATGM โอ้ยใครยิงปืนกลวะ ใครยิงปืนกลใส่กูไอ้เพื่อนใช่ไหม ปึ๊บโอเค เดี๋ยวหาตำแหน่งพิกัดเราก่อน เราหันรถไปทางนี้ ไปทางนี้วะอ้าวแม่งลงทิศ <laughs> กูลงทิศเดี๋ยว โอเค เอาเพื่อนเรามาทางนี้ โอ้ยโอ้ยใครยิงกู ไปตรงทางนี้ถูกแล้ว เอ๊ะมันเห็นแวบๆใช่ไหม น่ะ โอ้ยเอ้ายิงตรงนี้เลยนี่หว่า เอา ATGM ไปยิง เรียบร้อย เล็งแบบ artillery ยากๆอ่ะยากมาก งั้นก็ยิงแบบไล่ถล่มแล้วกันนะไอ้ยังข้างยิงก็แล้วกันอุ้ย โอ้มาจากฝั่งนู้น เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิง โอ้ยคันนี้มา ไหนไปไหนของมันละ อ้าวP1000ลาเต้ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น เรามันวิ่งมาผมจะยิงจรวดอัด มาสิ กินลิงโกงมากเลยคันนี้ ยิงแป๊บเดียวรถถังพังเลยอะ มาสิ ไม่ยอมมาอีกP1000เราจะสู้ไหวไหมครับผม เวลามันยิงทุกกระบอกเลยนะP1000นะเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วเว้ย เต็มตัวยิงอีบามหรือคันนั้นก็ได้ อุ้ย จรวดกำลังไปหา ยิงมันยิงโดนไหมวะ เหมือนยิงไม่โดนนะ เอียงเอียงก่อนเอียด โอ้โหเพื่อนเราเลี้ยกันเป็นกองเลย นี่ไปไหน อ๋อติดเนิน มันติดเนินนี่เอง แล้วอะไรมันกระตุกอะไรเยอะแยะเนี่ย เป็นไงล่ะ ชิไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว โดนนะผม โอ้ยติดเนินอีกให้ตายดิ โอ้ไอ้รถสายฟ้ามาอีกแล้วเพื่อนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันจรวดมาเหรอ เฮ้ยมันมีจรวดเหรอเดี๋ยว มันเล็งจรวดเหมือนกันเหรอ อ้าว SU 152 เดี๋ยว ตูม ดู ไอ้รถไฟฟ้ายิงแป๊บเดียวตายดู ไปขึ้นพลต่อผม เปลี่ยนกระสุนก่อน โอ้โหP1000ลาเต้ ปึ๊บ อันนี้มันกระสุนย้อยอยู่แล้วอู้หู แรง อุ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ย
直撃。
อะไรมาเนี่ยเดี๋ยว เลี้ยวพาด โอ้ย part เดียว map เดียวจบ มันคือการรีวิวรถคันนี้ครับผมนะ นี่เงยสูงสุดได้ปานนี้ครับผมนะ เฮ้ยแต่มันอัปเดตมันเป็นรอยสายพานด้วยนี่หว่าจำได้ว่า patch ก่อนยังไม่มีเลยรอยสายพาน ถือว่าเกมดีระดับหนึ่งครับผมออนไลน์ได้แต่แม่ง lag ชิบหาย ไม่รู้ว่า mod มันจะ support ไหมนะถ้าออนไลน์นะ แต่ว่างๆเดี๋ยวผมจะลองหาผู้ร่วมอุดมการณ์มาออนไลน์ดูครับผมนะว่างๆนะ เดี๋ยวใส่นี่ก่อนกระสุนก่อน ไหวไหมพี่ 1,000 ลายไหวไหม เจอละ เจอเหยื่อเอาหาย บอทมันไม่เล่นรถจรวดเหรอ จำได้บอทมันอัปเดตแม่งเล่น artillery เป็นด้วย เออใครตรงนั้น โอ้โหเลือดเหลือแค่นั้นมึงเอาไปเถอะ ปกติจรวดต้องอยู่แนวหลังใช่ไหมคอย support อันนี้จรวดแม่งมาบู <laughs> ใส่ทีเจมบู นี่เนี่ย
着点を狙っていきましょう。
ไม่เข้าเหรอ
当たったのに。
โอ้พระเจ้า มันกันกระสุน ATGM ได้ไง อ๋อจรวดของคันนั้นนี่เอง ถ้ามาเอาระบบเอ็กซเรย์มาด้วยนี่มึงจะแหลกขนาดนี้ <laughs> ระบบเอ็กซเรย์ ผม 1,000 ลาเต้ครับผม แล้วนั่นใครแต่กูจะเอา 1,000 ลาเต้ไว้ ไม่เป็นไรมันล็อกคันนี้ก็ยิงคันนี้ไปก่อนแล้วกัน หวังว่าเขาจะไม่เป็นอันตรายต่อเรานะ
敵車両榴弾直撃です。
แรง โอ้ย
すごいです、花さん。
ชิบหายแล้วติดเนิน เรียบร้อย
敵車両撃破。次の目標に向かいましょう。
โอ้ขึ้นช้ามากเลยครับไอ้คันนี้คันไหนยิงกูเมื่อกี้ ที่84ออฟพอด อันนี้ก็ลงมัดเหมือนกันผม
装甲は相当なものですね。
ยิงแรงมากออฟพอด
やりました。
เฮ้ย
装甲貫通。
ไม่ อย่า นะ เห็นไหมมันติดตามเลยจรวดมันติดตามด้วย 1,000ลาเต้กำลังมาครับผม อู้มันเปิดไอ้กระจกได้นี่จะดีมากเลย แบบตอนเล็งอ่ะมันจะได้ปิดกระจกไงแต่ตอนขับมาให้มันเปิดกระจกไว้ครับผมนะ ไม่ใช่กระจกเดี๋ยวเป็นกรอบครับผมเป็นกรอบบังกำบังไว้เฉย เสียดายอยากเห็นบอทเล่นนะถ้าบอทเล่นมันจะเป็นยังไงว่ามันจะมาบู๊หรือเปล่าก็จะอยู่แนว artillery เหมือนไอ้คันอื่นๆนะผมที่เป็น artillery เนี่ย นั่นใช่1,000ลาเต้หรือไม่ ใช่ด้วยครับผม เองยิงกู
お見事です。敵車両の
แรงนะ
ダメージを与えました。
SCGM นัดหนึ่งนี่โคตรแรงอะ
有効者、花さんすごい。直撃。
ยังไม่ตายเหรอ
すごい。
อ้าวทำอัพครับผม อ่ะไหนๆก็ไหนๆละฆ่ามาให้จบไปเลยแล้วกัน
敵車両撃破。
<laughs> เรียบร้อยแล้วผม ถอยก่อนถอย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 ทับถอยทับ โอ้ยโอ้ย อุ้ยยิงมันจรวด โอ้
敵車両の履体に
โหอะไรวะแต่ละคันมันยิงแรงจังวะ เดี๋ยวมึงรู้รถจรวดมันยิงเด้งได้ด้วย โอ้โหโอ้ <laughs> ชาฟี่ยิงนัดเดียวแตก <laughs> เอาละฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับผมนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมกับ Panzer War ครับผมนะ ถ้าใครอยากดูอีกก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะ จะได้แบบมี part ต่อไปผมแล้วรถที่ผมจะรีวิวก็จะเป็นคันไหนนั้นก็รอดูครับผมนะ แล้วถ้าใครจะถามว่าทำไมสาวรุ่นไม่ออกมาก็เขาตอนนี้เขา <laughs> ติดธุระครับผมนะเขาเลยไม่สามารถมาให้เสียงบรรยายและพากย์ได้ผมนะ เอาแล้วเนาะวันนี้ก็พอกันแค่นี้ครับผมเพราะพรุ่งนี้ผมก็จะไม่ว่างแล้วผมพรุ่งนี้ต้องไปสอบอะไรนั้นก็ เดี๋ยวจะมาค่อยมาทำคลิปบรรยายกันแล้วกันว่าผมสอบอะไรนะครับผมนะ วันนี้ก็ bye bye มันยิงได้ไงวะเนี่ย